โอเคทุกคนกลับบ้านกัน ตอนนี้ก็ โอ้เรือยาวอยู่หน้าทางออก จังหวัดภูเก็ตนะ มาดูกันว่าจะถึงกรุงเทพกี่โมง ไป
โอเค ถึงเวลากลับแล้วนะครับทุกคน วันนี้ผมก็จะเดินทาง เช้าเลย ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าออกจากภูเก็ต ผมตื่นเช้ามาก ตื่นตั้งตีสี่ตีห้า คือมันต้องรีบออกนะ ผมกลัวว่าผมจะไม่ไหว ก็คือว่ากะว่านี่แบบจะยิงยาวทีเดียวเลย จากภูเก็ตถึงกรุงเทพ ระหว่างทางก็ มันเป็นอะไรที่ประทับใจดีนะทุกคน ผมใช้เส้นทางพังงาเข้าสุราษฎร์ แล้วก็ จากสุราษฎร์เข้าทางหลัก เส้น เพชรเกษมเลยอ่ะ แล้วก็ตรงยาวเข้ากรุงเทพ แล้วก็แวะกินข้าวที่ชุมพร อ่า มีร้านเยอะแยะเลย ร้านอาหารใต้ ร้านนี้ก็อร่อยเหมือนกัน เพื่อนๆถ้าใครไปก็แวะได้ แล้ว ขับมาเรื่อยๆ แล้วผมก็มีจังหวะพักอยู่บ้าง ลองดูกันนะ ว่าเป็นยังไง อันนี้ก็เป็น วัดในตำนานที่ผมมาพัก
ปรานบุรี ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า ตอนนี้ก็ สี่โมงห้าโมงเย็นแล้วนะทุกคน โอ้ยาว มาดูกันว่าเราไปถึงบ้านกี่โมง ไป
โชคดีวันนั้นคืออากาศไม่ร้อนมากเท่าไหร่นะครับ ก็เลยขับรถสบายๆเรื่อยๆ ผมขับรถไม่เร็วมากนะ ประมาณ เก้าสิบ ร้อยหนึ่งตามจังหวะ พอให้ได้มาเรื่อยๆ แต่สิ่งสำคัญนี่เจ็บตูดมาก
เรียบร้อยทุกคน ถึงแล้วนะครับ ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจากภูเก็ตถึงกรุงเทพใช้เวลา สิบสี่ ชั่วโมงครึ่งนะ นี่เลย สามทุ่ม เดินทางทั้งหมด ตลอดทริป สองพัน หนึ่งร้อย เจ็ดสิบ โล
โอเคครับทุกคนกลับมาแล้วก็ตรวจสอบเช็คสภาพเครื่องยนต์พาหนะของท่านให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนจะเดินทางครั้งต่อไปหรือ เตรียมตัวเพื่อจะออกผจญภัยอีกครั้ง ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์และกดติดตามผมด้วยนะครับ จะไปที่ไหนก็คอยติดตามกันนะครับ กับหลงทางไปด้วยกัน เย้